สวัสดีค่ะ FC วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรจะมาเก็บผักนะคะ นี่คืออุปกรณ์ วันนี้รู้สึกอากาศหนาวเย็นมากค่ะ FC ย่าหน่อยก็ไม่สบายมา2 วันนะคะตั้งแต่วันไอ้ตึกถล่ม ย่าหน่อยก็ปวดเนื้อปวดตัวปวด คิงไปหมดนะคะ เป็นหวัดเป็นไอ วันนี้ย่าหน่อยจะมาเก็บผัก ฟักทอง ฟักทองบานเต็มสวนแล้วนะคะ ย่าหน่อยก็จะมาเก็บไป ทำกับข้าว นะ ค่ะ FC ย่าหน่อยก็จะมาเก็บ ยอดฟักทองไปใส่แกงนะคะ นะคะมีลูกด้วย มีลูกฟักทองด้วยนะคะ ลูกใหญ่ขนาด เห็นไหมคะ FC พอแล้ว แค่นี้ก็กินไม่หมดนะคะ ย่าหน่อยก็จะ เก็บถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวไปตำนะคะ FC จะพา FC ไปเก็บถั่วนะคะ นี่คือสวนทั่วไปไม่ได้ชมหลายวันแล้วพา FC มาดูนะคะ นี่คือสวนมะเขือ สวนมะเขือย่าหน่อยนะคะ มีสมปี ต้นผัก นี่ถั่วนะคะนี่ เกือบล้มนะคะ FC เกือบลื่นล้มนะคะนี่ เก็บถั่วฟักยาวไปด้วย เก็บถั่วฟักยาวไปตำ ไม่ได้เก็บหลายวันแล้วมันแก่นะคะ ที่แก่ก็เอาไว้จะทำแนว แค่นี้ก็กินไม่หมดนะคะนี่ ก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วนะคะ มีทุกอย่างค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง ได้กินแล้ว นี่คือยอดฟักทอง เก็บไปอีกก็ได้นะคะ มันมีเยอะ เอาไปเผื่อเพื่อนบ้านด้วย มันเป็นหมากแล้วมันก็ไม่ค่อยจับนะคะ นี่คือสวนขึ้นฉ่ายแล้วก็มะเขือเทศ ขึ้นฉ่ายมะเขือเทศ เก็บไปใส่ถั่วด้วยนะคะ ตำถั่วด้วย ใส่มะเขือเทศตำถั่วใส่มะเขือเทศแล้วก็มะกอกด้วย เพราะว่ามะกอก เก็บใส่ตู้เย็นแช่แข็งไว้เวลากินก็มาทีละลูกสองลูก ค่ะ วันนี้เอา3ลูกก็พอลูกใหญ่ สุกเยอะอยู่นะคะ ย่าหน่อยจะพาไปดูลูกหม่อนนะคะย่าหน่อยเก็บมาทำ น้ำหมัก ลูกหม่อนนะคะ ย่าหน่อยเก็บมาทำน้ำหมักลูกหม่อน ก็จะประมาณนี้ค่ะ FC เก็บ เมื่อเช้านี้เก็บลูกหม่อนไว้เยอะมาก กะว่าวันนี้จะทำ วันนี้เป็นหวัดเป็นไอนะคะเพราะว่า เปลี่ยนอากาศ ย่าหน่อยก็เปลี่ยนอากาศนะคะ หันมาใกล้ๆหน่อย จะได้เห็นสวนนะคะ ย่าหน่อยเก็บลูกหม่อนมาเยอะนะคะเนี่ย นี่ผัก สวนข้างบ้านก็ดีอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่า เราสะดวกสบาย ที่ไม่ได้ไปตลาด ไม่ลำบาก เรากินของรั้วของสวนนะคะ ถั่วนะคะ ถั่วตำแค่นี้ก็พอ สองคน นี่ก็คือมะเขือ ที่กินไม่หมดเอาไปฝากเพื่อนบ้านข้างกัน มีเยอะนะคะ นี่ลูกหม่อนนี่คือของสวนครัว ย่าหน่อยภูมิใจมากปลูกลูกหม่อนได้ทำน้ำหมัก เห็นไหมคะสวยไหม นะคะ พาดูนะคะใกล้ๆ น่าทานมากนะคะ น่าทานมาก นี่เป็นอาหารตอนเช้านะคะ นี่ ลูกหม่อนน้ำหมักนี่ย่าเก็บเมื่อวานนี้ทำเสร็จแล้วนะคะนี่ การที่ทำน้ำหมักก็ไม่ได้ใส่อะไรมากใส่แค่น้ำตาลแล้วก็ผสมน้ำ ให้ได้เป็นปีแล้วค่อยกินนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาไว้นานยิ่งอร่อยนะคะ ย่าหน่อยทำทุกปี มีขวดก็ใส่ภาชนะขวดก็ได้ มีอะไรก็ใส่ได้นะคะ นี่ก็จะได้หลายหน่อย ลูกแก่ฉ่ำดีมากค่ะ น่าอร่อยนะคะ นี่คือความภูมิใจของย่าหน่อยที่ได้ทำสวนนะคะ ย่าหน่อยอยากทักทาย FC วันเว้นวันนะคะ ถ้าไม่มาทักก็คิดถึง FC นะคะ ย่าหน่อยก็มีความสุขอยู่กับสวน แล้วก็จะมาปอกแบบนี้ แล้วก็ไปผัดใส่หอย น้ำมันหอยอย่างที่ FC ว่านะเคยบอก เอาไปผัดก็อร่อยอยู่นะคะ เอาใยมันออกนะ นี่คืออาหารหลักของย่าหน่อย อาหารหลักๆจริงๆก็มีปลา ปลานา แล้วก็สวนครัว ประเภทเนื้อก็จะไม่ได้ค่อยได้กินหรอก นานๆทีนะคะ นานๆทีค่อยกินทีหนึ่ง อร่อยอยู่นะคะ FC นี่ก็คือการชมสวนนะคะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ เอาหน้าปกก่อนนะคะ ทำหน้าปกก่อนค่ะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ FC ขอลาแล้วค่ะ ขอให้ FC จงมีสุขภาพแข็งแรง ช่วงนี้อากาศอำนาจเจริญหนาวนะคะ FC ทาง FC หนาวไหมคะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ